สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง YouTube minkchannel นะคะ ก็บอกเลยว่าทริปนี้นะคะเป็นทริปแรกของปี โอ้ยเพื่อนๆ ดีใจมากนะคะ ที่ได้แบบว่ามาตกปลาที่กลางอ่าวนะคะ แต่วันนี้พิเศษมากเลย นัดผู้ชายไว้ค่ะเพื่อนๆแบบว่าเขาเป็นยูทูบเบอร์ที่แบบว่า ตกปลาเก่งมากอ่ะ เออ แต่ตอนเนี้ย รอนานมากยังไม่มาสักทีเลยแม่ไหน ไหนก่อนไหน อยู่ไหนคะ อยู่ไหนคะ ว้ายทำไมนานจังเลย รอนานมาก รอคนหล่อนี่น่าเบื่อมาก รอนานแล้วเนี่ย รอนานๆชักเริ่มแบบว่า โอ๊ย รอนานแล้วเนี่ย รอนานๆมันทรมาน อย่างนี้ รอผู้ชายนี่มันรอนานนาน เมื่อไหร่จะมาสักทีก็ไม่รู้เนี่ยบอกเลยเพื่อนๆ แต่วันเนี้ยมิ้งนัดนะ ให้พี่คนเนี้ยเขาเอารอกขั้นเทพ รอกตัวเทพ รอกตัวเป๊ะปัง everything jingle bell เวอร์ตกไปเนี่ยจะต้องได้อย่างแน่นอนนะคะ รอกตัวนี้เป็นรอกที่แบบว่าขายดิบขายดีแต่ว่าของขาดตลาด ของขาดตลาด แต่พี่เขาบอกว่ามี มีแน่นอนค่ะน้องมีแน่นอน แต่ก็ไม่รู้นะอยู่ไหน อยู่ไหนก่อนอยู่ไหน โอ้ยไม่กล้า โอ้ยอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน อยู่ไหน เมื่อไหร่จะมาสักทีก็ไม่รู้ ผู้ชาย ผู้ชายคนนั้นอยู่ไหน ผู้ชายคนนั้นอยู่ไหนก่อนอะ หน้าคุ้นๆน่ะพี่คะพี่
ครับผมว่าไงครับ
นี่มัน เอ่อใช่พี่โหน่งชาชาชาไหมเนี่ย
เฮ้ย ที่ไหนอีทปงรางครับ
บ้าเหรอหรือว่าพี่หม่ำจกมกพี่ต้องถอด
เย้ย
พี่ต้องถอดแว่นมาก่อน ไม่ใช่ เขาคือใคร
สวัสดีครับผม
โอ้ my god เฮ้ยทำไมตัวจริงหล่ออย่างนี้เนี่ย อ๋อ วันนี้นะคะ ก็นี่พี่เจด้าเอ
สวัสดีครับสวัสดีค้รับเจด้าพ่อค้าปลากิมครับ
ก็วันนี้นะคะมินก็จะมา featuring นะคะกับพี่เจด้านั่นเองนะคะก็จะไปตกปลาที่ไหนนะ
วันนี้เราจะออกไปเอ่อไม่บอกหมายดีกว่าไอ้ไม่บอกหมายไม่บอกหมาย
แต่แต่พี่เจพี่เจลืมไปหรือเปล่าว่าพี่อาจจะต้องเอาอะไรมาให้หนูวันนี้หนูบอกแล้วว่าจะต้องมีรอกที่เป็นรอกขั้นเทพรอกตัวเก่งตัวดัง
โอ้ยนี่ครับผมมาแล้วนี่เลย ไอ้ที่ช้าเนี่ยไอ้ที่ช้าเนี่ยก็เพราะว่าเนี่ยไปแย่งชิงไปฝ่าฟันไปโอ้โหบอกว่าห่างหายนะครับผมขาดตลาดไปเออประมาณปีกว่านะครับผมเป็นที่ต้องการแล้วก็เจอระบบของเรื่องของโควงโควิดอะไรที่ไม่สามารถที่นำเข้ามาได้สุดยอดครับนี่ฮะ มาแล้วครับผมแล้วเที่ยวนี้นะทางบริษัทไคโดนะครับ นำเข้ามาเพียงแค่รุ่นเดียวเท่านั้น เป็นรุ่น เอส ดับเบิลยู ที่โอ้โหเพื่อนๆพี่น้องต้องการมากนะครับผมและมีแค่สองเบอร์เท่านั้นนะครับมีแค่เบอร์ สี่พัน กับเบอร์ ห้าพัน เท่านั้นนะครับนี่นะฮะ รีบนะรีบนะบอกเลยโอ้โหก็จะไปแย่งชิงเอามาได้บอกโอ้โหแล้ววันนี้โหลดสายมาให้เสร็จ ไปเดี๋ยวเอาไปให้น้องเขาแล้ว
ที่เรารู้ว่ารอนานแบบเนี้ยต้องไปกินข้าวต้องพาไปกินข้าวก่อนนะ
โอเค ไป เดี๋ยวยังไงฝากติดตามชมผลงานกันด้วยอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเจด้าพ่อค้าปลากิมด้วยเอ้ยไม่ใช่
ช่อง minkchannel
<laughs> โอเคครับผมฝากช่องเขาด้วยครับไปลุย
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันบนเรือแล้วหลังจากทุลักทุเลมากๆเลยและตอนนี้นะคะเราก็มากับทีมงาน เอฟ ซี Monster นั่นเองค่ะแล
อย่าส้วัสดีครับสวัสดีครับเฮียจอนนี่
ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮียเตอร์
สวัสดีครับ
โอ้โหแอบไปตกปลากันสองคนเลย
โอ้โห
เราไม่ได้ตกปลากันนานแค่ไหนแล้วเนี่ย
น่าจะเป็น
เป็นปีไอ
ปีแบบว่า
และตอนนี้เราก็มีทีมเป็นทีมสองทีม ทีมสีเขียวกับทีมสีแดง
<laughs> อ่าฮะ ก็
วันนี้นะคะก็เป็นการตกปลาครั้งแรกแล้วก็เป็นทริปแรกเนาะพูดง่ายๆว่าเป็นทริปแรกของปีนี้นะคะก็มาร่วม featuring กับพี่เจด้านะคะ
ก็เมื่อวานผลงานดีมากๆเลยครับ
ใช่
เมื่อวานผลงานดีมากๆเมื่อวานไต่ก๊อฟได้ เดี๋ยวให้ไต่ก๊อฟบอกเองดีกว่าเมื่อวานได้อะไรมานะไอ้ไปเดี๋ยวไปรอดู
โอ้ my god เป็นไงคะนี่คือการเดินทางของเรา ยังไม่ถึง เมื่อวานสองเมตร วันนี้หนึ่งเมตรเบาๆ
ฟิวฟิว
ฟิวมากค่ะ อันนี้เป็นความสามารถพิเศษ ห้ามลอกเลียนแบบ ความสามารถพิเศษเฉพาะตัวนะคะในการผูกเหยื่อและผูกเหยื่อได้ในขณะที่ขับเรืออยู่ อายุนะคะไม่ต้องพูดถึงเจ็ดสิบห้าแล้วโอ้ my god
ตัวเจ็ดสิบห้า
แต่ว่ายังแข็งแรงมากแล้วก็มีความสามารถในการผูกเหยื่อได้นะคะ
ขนาดคลื่นลมขนาดนี้นะครับดูเป็นไง
นั่งยังทรงตัวไม่อยู่ อันนี้นั่งผูกเหยื่อ
<laughs>
ทุกคนและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันกลางทะเลแล้วนะคะเรามากับทีมงาน เอส พี Monster แต่ตอนนี้จะเป็นใครไปไม่ได้กัปตันของเรานั่นก็คือไต่ก๊อฟนั่นเองสวัสดีค่ะพี่ก๊อฟหล่อมากเลยอะหล่อกว่าคนที่บ้านด้วยอีกค่ะอ่ะโอเคพี่ก๊อฟคะวันนี้อยากบอกว่าคลื่นลมเป็นไงบ้างคะพี่
วันนี้ค่อนข้างจะแปรปรวนนิดนึงครับจะมีเดินใหญ่ๆประมาณสักเมตรเมตรกว่าๆครับ
อืม ค่ะแล้วตอนนี้ น้ำเนี่ยมันลึกประมาณกี่เมตรคะพี่
แถวนี้จะลึกอยู่ประมาณที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมตรครับ
อืมก็ยังพอได้เนาะแล้วพรุ่งแล้วเมื่อวานเนี้ยพี่ก๊อฟไปอ่ะได้ตัวเยอะไหม
เมื่อวานได้อินทรีไปหกตัวครับแล้วก็ปลาช่อนไป
โอ้ my god
เจ็ดตัวครับ
ได้ข่าวว่าปลาช่อนตัวใหญ่มากเลยเนาะเออ
เมื่อวานตัวใหญ่สุดยี่สิบกว่าโลครับ
โอ้
ยี่สิบกว่าโลพระเจ้า
โห พระเจ้าจอร์จ โอเคค่ะพี่ก๊อฟ ไปลุยกันนะ
หมายแรกเราไปจะเป็นปลาอะไรครับเนี่ย
เป็นปลาช่อนกับอินทรีครับ
ช่อนกับอินทรีผสมกัน
ครับ
อยู่ไม่ได้แล้ว
อืม ลุยกันเลยค่ะเพื่อนๆฝากติดตามผลงานกันด้วยไปกันเลย อะไรนะคะเฮียตือเมื่อกี้อะไรนะ
อ๋อผมแข่งกันสองคนว่าดูใครได้อินทรีย์ก่อนหรือไอช่อน
อ่า โอเคเป็นไงคะ
จบ
นั่นไปหางหรือเปล่า
นะจบ ดูใครได้มากกว่า
ใครได้มากกว่าและใครแพ้คนนั้นต้องทำอะไรนะ
เฮียคุยอยากเลี้ยงข้าว
จ่ายค่าข้าว
จ่ายค่าข้าวโอเค เดี๋ยวจะนี่สู้ไหม
โอเคสู้
เออ
เอาพี่เจเล่นไหมพี่เจ
ไปกันเลยค่ะ
เอาเลยเอาเลยเฮีย
เอาละโอเค
อ่า
ไว้ใจนะ
ลุยลุย
หมายแรกก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หมายแรกแล้วเจ้ามิงลงไปแล้วครับผม ลงเบ็ดแล้ว ลงก่อนโดดก่อนรวยก่อน มาดูครับหมายแรก ใครจะโดน เยี่ยมมากเออ
หนูยิงไม่ค่อยเป็นแล้วหนูจำไม่ได้แล้วเจ
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
ไม่ได้มันไปเอาใหม่ เดี๋ยว จำไม่ค่อยได้แล้วเนี่ย ลงทะเลนาน
เออปั่นอย่างเดียวไม่ต้องสนใจอย่างอื่นหรอกปั่นไปเถอะ ปั่นไปอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ต้องสนใจ หมายแล้วนะครับ ลุย พยายามขึ้นไป เออขาก้มลงไปประคอง ดูสายด้วยนะวิ่งมาทางไหน โดนแล้วครับอะไรวะไต่ก๊อฟลงเบ็ดไต่ก๊อฟเบ็ดอยู่ข้างหลัง ไอ้กล้องอยู่ข้างหลังครับ ไต่ก๊อฟโดนแล้วครับ ไม้แรกไต่ก๊อฟก็มาเลยครับ ยอด
ใหญ่ไหม
ใหญ่ใหญ่อยู่ สี่รุ่นดี มาแล้วครับผมโอ้โหกล้องอยู่ข้างหลังครับไต่ก๊อฟ นี่นี่มาแล้วครับเจดีทำงานแล้วครับตัวแรก
มาแล้ว
ยังยังไม่ได้ปลาเลยจ้า
ครับ
อะไรนะ
มาแล้วนะคะ อินทรีใหญ่อ่ะโอ้ my god อุ้ย อยากได้อย่างนี้มากอ่ะ
ตะขอตะขอ
ตะขออยู่ไหน มาแล้วนะคะ อุ้ยใหญ่ด้วยอ่ะ อุ้ยทำไมใหญ่จังเลย เย้ มาแล้วค่ะ โอ้โหสุดยอดสุดยอด
ดีแล้วครับ
เหยื่อเจดีทำงานอีกแล้วนะจ๊ะ ไปจ้าลงลุยลุย
โอ้
ไป
เฮ้ยโอ้ยโดนแล้วครับโดนแล้วครับมาแล้วครับ ไม่รู้ว่าปลาโอ้ยอินซีครับอินซีสะบัดหัวอย่างนี้อินซีล้านเปอร์เซ็นต์ เจดีอ้าวโอ้ยเสียงหวานเสียงหวานโอ้ my god มาแล้วครับ เฮ้ย
โอ้ยอย่างนี้ก็นำนำเฮียตือกับเฮียโจนี่แล้วดิ
โอ้โห มาแล้วครับ กดกดกดครับ
เอ้าทำไมเฮียโจนี่นั่งนิ่งๆเลยอ่ะ <laughs> มาแล้วนะคะปลาตัวแรก
มาแล้วครับมาแล้วครับ
อื ม อุ้ยอินทร
ปลาอะไรวะ
ี ต้องอินทรีแหละ
โอ้โหสละครับผม
แต่ละไม่นับค่ะ
สละถึงว่ามันสองจังหวะจังหวะแรกโดนแล้วหลุด
โอเค
ฮะ ขาด
กดชวดไปเลย
เหรอ เหรอ
ปลากินเมื่อกี้ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เอา
ปิดยัง
ปลากินแล้ววัดสวนแล้วสายระเบิด
โอ้โห
เอาพี่เจทำไง
หนูจะเพิ่งรีบปิดจนกว่าปลาจะขึ้น
ยังไม่ได้ปิดเลย
โอเค
อ้าว
สัมภาษณ์ไปก๊อฟเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
สีขาว
เกิดอะไรขึ้นนะคะมันมืดอ่ะพี่เจ
ไม่เป็นไรไม่ต้องไป
เกิดเกิดอะไรขึ้นนะคะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เอ่อตอนที่นาเจได้ปลาครับ ก็จังหวะไอช่อนกัดพอดี
โอ้โห
เราวัดสวนก็เลยโดนกดแล้วสายระเบิด
ตายเลยได้ไปแล้วนะคะไม่เป็นไรอินมันต้องมีแน่นอน
ลุยลุยลุยใหม่ทำให้ใจคอเสียหมดเลยหาว่าเราจะได้
ค่ะ พี่ก๊อฟวันนี้หนูก็เอาเหยื่อเจดีมาให้พี่กองใช้ดูว่าจะกินดีไม่ดียังไงฝากพี่ก๊อฟโปรโมทด้วยนะคะ
รอบก่อนเป็นไงมั่งครับยังเหลือมั่งไหม
รอบก่อนไปกับปลาปลามาแล้ว รอบก่อนได้อินซีกับช่อนมาอยู่ฮะ
โอ้แจ๋วเลยลองดูครับตอนนี้ผมไปปรับ step ปรับ action มาใหม่ครับลองดูครับผม
ได้ครับ
ฝากผลงานด้วยครับ
ครับผม
ถึงหมายแล้วนะ พร้อมลุยยัง โอเค พร้อมแล้วก็ลุยสิครับ ปลิว ครับเจ้ามิงโดนแล้วครับ
เย้
โอ้ โอเค เออดีมากดีมาก โอ้ดีแล้วครับมาแล้ว ปลาอะไร ปลาอะไรครับ เออ โห ใหญ่บรรดาก้มใหญ่อยากเก็บกอเร็ว เอออึ๊บ เอ มาแล้วครับ
โอ้ยมาแล้ว
ให้ไต่ก๊อฟไปเดินวนไปข้างนู้น เอ
มาแล้วนะคะปลากับข้าว
อ มาแล้ว โดนแล้วครับยังไงก็นับหนึ่ง
<laughs> ไม่นับ
ไม่นับเหรอ
เออ
โอเค
ข้าวอินทรีย์กับทอด
หันหน้ามาหน่อยดิ เย้
มันก็คือกินตึกๆกันแหละเหมือนของพี่อะ
เหรอ
ไอ้กายอินทรีย์แต่พอแบบดึงมามันก็ไม่มีแรงมันถ้าอินเออมันไม่วิ่ง
มันไม่วิ่งใช่ไหม เออ ยังไงดี
สู้สิคะรออะไร
ไป ลุย
ลุยจ้ะ ไปค่ะลุยลุย
ถึงแล้วถึงแล้ว ลุย
ไปเหยียดไป คนหนึ่งเดียว แต่พวกเราสามคนทำยังไงดีเนี่ย
ขอโทษลืม
อะไรอ่ะ
สามคนผู้แทงไม่ได้เลย
เร็วๆ เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นมาแล้วเจ้ามิงโอ้โห
โอ้โห มาแล้วค่ะ
อีอย่าอย่าอย่าล่อยอย่าลอย
เย่เย
โอ้โหนี่ครับไปซีครับ อือหือ
ได้
โอ้โห
เชื้อมันแบบมาขึ้นเต็มเลยหนูก็รีบลงเลย
ยก ยกลอย
ยกนะ
อย่าไปยกยกลอยหนึ่งสอง ฮึบเข้าไปในถังเออเข้าไปในถังใส่ถังถังขาวถังขาวโยนฮึบ
สุดยอด
โอเค โอ้โห โอ้โหมาแล้วครับ คือ มันยังไง
ฮะ
ต้องกินข้าวก่อนใช่ไหม
ก็เห็นมันมีเชื้อแล้วหนูก็รีบลงเลยหนูก็ได้เลยมัน
โอ้โอ้โห
มันเป็นกลุ่มมันเป็นก้อน
แล้วกูลงไปทำไมเนี่ย
ไอ้สองคนนี้ทำไมนิ่งเงียบเนี่ยโอ้โห อย่างน้อยเขาก็ได้อินทรีนะ
มันโดนอะไรอ่ะหนูไม่ต้องเลี้ยงข้าวแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องเลี้ยงข้าวแล้วใช่ไหมคะเพราะหนูนำแล้วหนึ่งเฮียตือ่
แต ยังยังเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารเร็วเร็วรีบหนี
อะไร มา ไปลุยค่ะลุย
เหยื่ออะไรเนี่ยเมื่อกี้
เหยื่อใจดีไง
ใช้ยากไหม
ใช้ไม่ยากค่ะ
อือ
ปั่นปั่นไปเดี๋ยวก็กินเลยอืม
อือ ยังไงเมื่อกี้
แอบบอกว่าเมื่อกี้ มิงอ่ะเห็น มีเชื้อเป็นก้อนเลยมิงก็เลยรีบหย่อนลงไป หย่อนไปกลางฝูง
เฮ้ยนี่เลย
ก็เลยได้มาหนึ่งตัวนะคะเป็นไซส์เด็กแว้น
เรือละ อือฮึ
อย่าตือบอกไซส์เด็กแว้นโอ้แล้วนะคะ ผลงานของไต่ก๊อฟอีกแล้ว มาคนเดียวใช่ไหมได้คนเดียวเลยอ่ะ ใหญ่ด้วยโอ้โหกุเลาใหญ่มาก ไอ้แล้วใคร
ผมได้เหมือนกันฝาก
ละพี่พี่
มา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 ไป เก ไหวไหม
โอ้ย
โอ้โห
โชว์หน่อยสิโชว์หน่อยนี
น่าเกลียดเกินแล้วว่าใหญ่กันละนี้
่โอ้ไซส์ใหญ่อ่ะ
ใหญ่มากเลย
ไปค่ะลุยคนข้างหน้าว่าไงอ่ะ
โอ้ยสายไต่เข้ามาคนเดียว
เออ
ลุยลุยลุย
โอ้โห
โอ้ ยอุตส่าห์รีบวิ่งมา
โอ้โห
แม้กูเราหลอกกูจะชัด
เนี่ย กูหรือเรา
เองก็หลอกข้าให้ข้าวิ่งมาเข้ามาถ่าย
เจดีเขามีจริงๆครับโอ้โหสุดยอดครับโอ้
นี่กูนี่ที่บ้านแถวบ้านเรียกกูเราใช่ไหม
ใช่กุเลาป่าครับอันนี้คืออีกสองปีนะอีกสองปีอีกสองปีจะโตเป็นกุเลาใหญ่นะครับ
คุณคุณฝีมือตกหรือเปล่า
โอ้โหห่างหายไปเป็นปีหรือว่ามือข่าวเมื่อคืนไปทำอะไรมาปะวะ
ไปกับเดินอีกแล้วนะคะ
กินคนเดียว
กินคนเดียวนำแล้ว โอ้โห อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อินทรีเปล่า
อินทรี
อินทรีด้วยนะคะ
โยนเลยนี้
ปลาเลย กับเขาแน่แน่
เลยครับ เกี่ยวเอง
อินทรีค่ะ
อินทรีครับ
ได้มาแล้วนะคะ
ได้ครับ โอ้ มาสามแต้มแต่พวกเราก็ รักเซฟเนี่ย
ตกแล้วครับ ไม่รู้ว่าอะไรครับ ไม่รู้ว่าติดหินหรือว่าปลาไม่รู้ครับอัดไว้ก่อนนะครับ โอ้ ไม่รู้ว่าอะไรครับ โอ้โห ข้างปานตัวใหญ่ครับ โอ้โหวันนี้ โอ้โหโชว์สเต็ปอีกแล้วครับท่านโอ้โหเจดี เฮียจอนนี่เกิดอะไรขึ้นมาแล้วกุเลาตัวใหญ่โอ้โห
ตู้
กุเลากุเลาจริงๆด้วย
โอ้ โอ้
ติดกับมึงมา
โอ้โห มาแล้วครับ มาแล้ว
นั่นนะครับนั่นถ้านั่นยกเลยครบเดียว
ยกเลยยกเลยครับระวังเท้าหนึ่งสอง ว้า
ติดท้องไว้หาไม่นับแม่งไม่เข้าปาก
เออ อะอะไรนะเฮีย
ไม่เข้าปาก
ฟาวใช่ไหมฟาวใช่ไหม
เออแม่ง
อ่า
ปลามันกินมันก็เข้าปากนี่มึงเอาท้องกินมันไม่มีปาก
เออฟาวฟาว
ตักไม่ตักไม่สนใจละตอนนี้เออรถไปคนเดียว
เออ
เราเราน่าจะรู้แล้วแหละใครจะเลี้ยงข้าวในวันนี้
ขอดูหน่อยครับเฮียตัวนี้โอ้โหอยู่ในเรือนะไม่ต้องออกเดี๋ยวกระเด็น
อืมตอนเล็กหน่อยนะ
โอ้โหใหญ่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 โอ้
โอเค
เอา โอ้วิ่งครับวิ่งครับ วิ่งครับ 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 โอ้ย โดนแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับกุเลาครับ
เธอกดกล้องยัง
กุเลาครับ ครับมาแล้วนี่ฮะ โดนแล้วครับเจด้า
เธอกดกล้องยัง
กดแล้วกดแล้ว
ถ่ายเองเลยนะ
โอเค
แค่ดูตอนที่สองกำลังขึ้นอยู่ฐาน
มานี่แล้วครับ
ไม่ใช่ตูมัน
โอ้ยหลุด
ลูด หนูเต้ยังไง
เออ
มัวจะห่วงติดสาย
อ่าอีกแล้วเจด้า อ่าปลาหลุดไปแล้วตัวใหญ่ด้วย ไปเรือเรือเรือเข้าหมายแล้วนี่เอาให้ได้นะ step แค่สี่ห้าทีพอรู้ป่ะแล้วก็ปล่อยสับปล่อยสับปล่อย โอเคลุยสู้ๆ
ค่ะโอ้โหวันนี้สนุกมากๆเลยนะคะเพื่อนๆหลังจากที่แบบว่าไปตามล่าหาปลาอินทรีมานะคะก็ได้ปลามาเป็นเป็นที่น่าแบบพอใจนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็วันนี้เดี๋ยวขอถามความรู้สึกของไต่ก๊อฟก่อนนะคะไต่ก๊อฟคะวันนี้เป็นไงบ้างคะ
วันนี้ปลาค่อนข้างที่จะกัดยากนิดหน่อยฮะเพราะว่าในเรื่องของเอ่อช่วง
อืม
เหมือนเป็นช่วงสับเปลี่ยนระหว่างลมแรงกับลมเบาเลยไม่ค่อยกัดเหยื่อสักเท่าไหร่ฮะ
อืมแต่ก็ยังได้ผลงานนะคะถือว่ายังได้ผลงานแล้วหนูอยากจะถามว่าเหยื่อเจดีเป็นไงบ้างคะไต่
อ่าดีครับ
หลังจาก
ลงน้ำเร็วแล้วก็เบามือ แล้วก็อ่าปลาค่อนข้างที่จะไม่ไม่ไม่เคี่ยวกับเหยื่อตัวนี้
อืม
วันนี้ไต่ก๊อฟวิ่งถือว่าวิ่งวิ่งให้เราระเบิดเถิดเทิงเลยนะหาป่ลาเนี่ย
ใช ใช่ค่ะ
สมกับที่เขาอะไรคอนเซปต์เขาเลยนะคอนเซปต์ว่าไงนะ
สามร้อยกว่าโล
<laughs> ไปให้สุดแล้วหยุดที่น้ำมันหมดครับ
เอ้ย
ไอ้ แต่ก็เกือบหมดนะเพราะว่าเห็นเติมอีกถังนึงนะโอเค เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆนะคะอยากมาตกปลาอยากมาสนุกแบบนี้นะคะสามารถติดต่อได้นะคะที่ไต่ก๊อฟอยากให้ไต่ก๊อฟฝากหน่อยนะคะ
ครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook กิตวัฒน์ตั้งน้อยกอบบ้าหรือที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ดก็ได้ครับ
อ่านะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะพี่ๆนักตกปลาอยากจะมาตกปลากับไต่ก๊อฟนะคะก็สามารถมาได้เลยแล้วก็อย่าลืมนะคะกดติดตามกด subscribe ช่อง YouTube ของ minkchannel ให้ด้วยนะคะวันนี้ทำเต็มที่แล้วฝากเงินด้วยนะคะขอขอบคุณ
เฮล เฮล เจเจเจได้ยังไงนะ
ปล่อยปลาค่ะเขา
สายบุญสายบุญเฮ้ยฮะวันนี้ มาเอาฮาแต่หน้านี้เครียดเลยโอเคครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับผม เอฟ ซี Monster
ผลิตภัณฑ์ไคโดะค่ะ
ขอขอบคุณร้าน Fishing Go ทุกสาขา
เหยื่อ เจ ดี จิ๊กกิ้ง นะคะต้องมีติดไว้
สำหรับวันนี้สายบุญขอลาไปบวชบายบาย
บ๊ายบาย